เป็นรถปี สองพันสิบห้า ราคานะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับทั้งคู่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆทท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ ตองหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มากับรถตู้คอมมูเตอร์นะครับ หน้ากันดั้มปี สองพันสิบห้า เครื่อง สามพัน ดีเซลนะครับ ทั้งคู่นะครับ และเป็นเกียร์ธรรมดา ระหว่างสีบรอนเงินกับสีขาวแล้วแต่ชอบแล้วแต่เลือกราคาเท่ากันนะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวรถเป็นสีขาวนะครับ สีเดิมๆนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าใหม่นะครับหน้ากระจังหน้านะครับ เป็นหน้ากระจังหน้าสองชั้น เป็นโครเมียมหน้ากันดั้มแล้วนะครับ ตัวนี้ นะ ถือว่าสวยงามนะครับ มีไฟตัดหมอกนะครับ เพิ่มขึ้น ไฟตัดหมอกดวงใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นตัวที่ยอดนิยมมากนะครับ สวยงาม บางคนก็ชอบไปแต่งนะครับ แต่ว่าบางคนก็ชอบเดิมๆนะครับ ไม่ต้องแต่งก็สวยงามนะครับ ดูตามช่องต่างๆนะครับช่องไฟนะครับ รอยห่างนะครับ ต่างๆนะ เสมอกันนะครับ ไม่มีชิด ไม่มีห่าง ไม่มีฝั่งนู้นห่าง ฝั่งนี้ชิด ไม่มีนะครับ เพราะรถเดิมนะ กระจกมองข้างกันเป็นสีดำนะครับ กระจกมองข้างเป็นสีดำแล้วก็ดูใหญ่ขึ้น นะครับ ดูใหญ่นะครับ ทำให้มุมมองทัศนวิสัยดูดีนะครับ แล้วมานะครับ ขอบยาง ขอบ กระจกนะครับ ประตูต่างๆ เห็นไหมครับ ท่านลูกค้าครับสวยงามนะครับ แล้วก็ครีบก็จะมีสองครีบอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวใหม่นะครับ ตัวเก่าจะไม่มีนะครับ สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ตัวเก่าไม่มีนะครับ ต้องแจ้งแบบนี้นะครับ ตัวเก่าไม่มี เรียบสนิทนะครับ สวยงาม นะครับ มาดูยางนะครับว่า ยางสภาพยางเป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นล้อกระทะนะครับ ใส่ฝาครอบนะครับ เลือกใช้ยางกู๊ดเยียร์ก็ถือว่าโอเคนะ ลายเส้นนะครับเสมอนะครับ ยาวจนไปถึงข้างหลังนะครับ อาจจะมีบ้างนะครับ รอยสีรอยอะไรกระเทาะเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่เปิดให้ดูกันเลย เอาให้แบบจัดๆกันเลย นะ เป็นเรื่องธรรมดาครับ ท่านลูกค้าครับ ว่าเราไม่ได้เก็บสีไม่ได้ทำอะไรใหม่มานะครับ เห็นไหมครับ อ่าเปิดประตูเลยนะครับ เปิดประตูสิ่งแรกที่ผมอยากจะบอกท่านลูกค้าครับ เปิดประตูออกมาเสร็จปุ๊บภายในนะครับดูสะอาดสะอ้านนะภายในดูสะอาดสะอ้านนะครับได้เบาะนะครับเป็นเบาะตัวนี้นะครับสามแถวเป็นเบาะใหญ่ นะเบาะใหญ่นะครับนั่งสบายนะครับตัวนี้ นะเป็นเบาะใหญ่นั่งสบายนะครับมีคอนโซลคอนโซล วางแก้วได้เก็บของได้นะครับพื้นยังโอเคนะครับทุกอย่างดูดีภายในนะครับมีม่านบุหนังรอบคันครับท่านลูกค้าครับ สิ่งที่อยากจะชี้ให้ดูนะครับ ให้ดูนะครับว่ามันเดิมยังไงนะครับนี่คือสติกเกอร์นะครับที่ออกจากโรงงาน นะครับนี่คือสติกเกอร์ที่ออกจากโรงงานเม็ดอาร์คอะไรต่างๆนะครับมีครบหมดทุกจุดนะครับ สวยงามนะครับประตู นะครับเลื่อนดู นะครับไม่มีสะดุดนะครับประตูยังปิดสนิทดีแล้วไม่ตกนะครับนี่บ่งบอกนะครับว่ารถเดิมทั้งคัน นะครับเป็นไฟใหม่นะครับจะมีครีบอีกสี่ครีบ นะครับไฟดูดวงใหญ่ขึ้นเป็นไฟเหลี่ยมขึ้นให้มันดูมีมิติขึ้นดูสวยขึ้นครับลูกค้าครับ ดูสวยขึ้นนะครับแล้วก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับข้างหลังจะต้องมีกระจก เว้นไว้เพื่ออะไรนะครับถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพราะว่าแถวที่สามต้องมีระยะห่าง นะครับจากข้างหลังนะครับเปิดมาเสร็จปุ๊บเจอคอนโทรลคอนโทรลนะครับเจอผมนะครับที่ตำแหน่งเบาะคนขับนะครับเป็นเบาะหนังเบาะนั่งข้างก็เป็นเบาะหนังนะครับ เห็นไหมครับสวยงามตัวนี้นะครับถ้าไม่มีใครนั่งก็ไว้วางแก้วไว้อะไรได้นะครับแต่ถ้ามีคนนั่งนะครับก็ดึงขึ้นมานะครับรบกวนนิดนึง นะครับเห็นไหมครับส่วนคอนโซลคอนโซลแอร์แบ็กจะเป็นสองฝั่งครับลูกค้าครับแอร์แบ็กจะเป็นสองฝั่งนะครับ แอร์แบ็กซ้ายแอร์แบ็กขวาเป็นพวงมาลัยใหม่สี่ก้านครับลูกค้าครับ และก็สิ่งที่ผมชอบนะครับคอนโซลรุ่นใหม่นะครับระบบลูกบิดแล้วนะครับถ้าเป็นรุ่นเก่าจะเลื่อนเปิดปิดแบบนี้นะครับท่านลูกค้าครับไอ้นี่เป็นระบบลูกบิดนะครับแล้วก็ ลมภายในลมภายนอกนะครับไม่ต้องเลื่อนแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับใช้งานง่ายเข้าใจง่ายชัดเจนออกแบบได้ลงตัวดีไซน์ดีนะครับแล้ววางแก้วได้ด้วย นะครับเห็นไหมครับ เกียร์ไม่มีกระตุกช่วงล่างไม่มีดังเบรกดีมากนะครับรถหน้าเดิมหลังเดิมนะครับสำหรับตู้คอมมูเตอร์ปี สองพันสิบห้า เครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ธรรมดาคันนี้ เอาไปเลยครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้นะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับสีเดิมๆจากโรงงานสวยกันคนละแบบนะครับมีไม้เลือกมีไม้ชมแล้วใครอยากได้แบบไหนนะครับเพราะว่าคนเรานะครับ ชอบไม่เหมือนกันนะครับก็อยากใจเลือกนะครับว่าระหว่างขาวกับบรอนซ์แล้วแต่จะชอบกันไหนนะครับแต่เรื่องราวต่างๆนะครับเหมือนกันหมด นะครับไม่ว่าเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับเห็นไหมครับชัดเจนนะครับขอบยางกระจกแน่นเปรี้ย ว้าวว้าวว้าวนะครับเปิดเข้ามาข้างในเบาะนะครับเป็นเบาะใหญ่เหมือนกันนะครับแต่เป็นเบาะใหญ่ทรงเตี้ยดูนะครับตัวนี้นะครับว่าโยกได้นะครับ นะครับโยกไปหน้าได้นะครับแล้วก็ขึ้น สบายๆนะครับอ่าคุณตากล้องลองเดินขึ้นดูครับติดขัดไหมครับไม่ติดนะครับ ไม่ติดขัดนะครับเห็นไหมครับเบาะเดิมๆนะครับเป็นเบาะใหญ่ทรงเตี้ยนะครับ ชอบจริงๆดูนะครับการออกแบบดีไซน์ของเขานะครับไว้ใส่ของได้นะครับ แต่ว่าต้องขยับนิดนึงนะครับเพราะว่าหนังมันดูดนะวางแก้วได้นะครับ วางแก้วได้นะครับแล้วก็นั่งได้ด้วย อ่าตรงนี้เห็นชัดไหมครับน่าจะเห็นชัดอยู่นะครับโดนไฟ อืมนะครับเห็นไหมครับทุกจุดนะครับคมมากนะครับนี่นะครับไม่ว่าอู่ไหนนะครับก็ไม่สามารถตอกเม็ดอาร์คที่ออกจากโรงงานได้น็อตข้างบนไม่มีขยับพื้นข้างล่างต้องมีช่องว่างตามกฎหมายนะครับและวางของได้ด้วย นะครับและพื้นนี่ทำความสะอาดง่ายนะครับและก็ไม่ซึมน้ำครับท่านลูกค้าครับ นะครับอันดับแรกเลยนะครับเบาะก็จะได้เป็นเบาะหนังเหมือนเดิมนะครับแต่เป็นคนละทรงกันแต่เป็นเบาะหนังเหมือนเดิมตรงนี้นั่งได้เหมือนเดิมเหมือนที่ผมพูดเดะสำหรับคนที่ไม่เคยดูรถหรือดูรถไม่เป็นก็ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับซอกตะเข็บเดิมน็อตเดิมนะครับฝาโปร่งไม่เคยถอยนะครับ และก็สีเดิม mark เดิมทุกจุดนะครับไม่มีขยับ นะครับดูได้เลยนะครับทุกจุดช้าๆนะครับทั้งสองคันทั้งคู่นี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลทั้งคู่ เกียร์ธรรมดาทั้งคู่แตกต่างแค่สีสภาพรถใกล้เคียงกันสวยเหมือนกันนะครับภายในแตกต่างกันนิดหน่อยแต่เรื่องจัดไฟแนนซ์จัดได้เท่ากันนะครับลูกค้าครับจัดได้ทั่วประเทศไทยและส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับก่อนจะจากไปนะครับขอฝากให้ติดตามเพจ Facebook กฤษฎาคุดคานิดนึงนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดถูกใจไว้นะครับเพื่อเรื่องราวอัปเดตจะเด้งบนหน้าจอมือถือท่านนะครับหรือใน YouTube Channel กด Subscribe กดกระดิ่งรถมือสอง 5 นาทีนะครับหรือเว็บไซต์ต่างๆนะครับอยากได้รถสักคันนะครับคิดอะไรไม่ออก นึกถึงกฤษฎาคุดคานะครับและโทรมาเรามีรถให้เลือก หกร้อยเจ็ดร้อย คันนะครับรับรองไม่มีผิดหวังนะครับโชว์รูมเราเปิดมาประมาณ ยี่สิบ ปี วันนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ